อัญมณีแห่งท้องทะเล เป็นสัตว์ตัวเล็กจิ๋ว ไม่ได้กินเลือดเป็นอาหาร สัตว์ที่พูดเมื่อกี้มันชื่อว่า ทากทะเลค่ะ หรือทากเปลือย ไปดูกันเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง ทากเปลือย เป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มย่อยกลุ่มหนึ่งของทากทะเล โดยในการจัดลำดับตามอนุกรมวิธานทากเปลือยถือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มันเป็นกลุ่มเดียวกับหอยและหมึกทะเล คืออยู่ในกลุ่มไฟลัมมอลลัสกา เป็นสัตว์จำพวกหอยฝาเดียวด้วยนะ เพราะว่ามันมีลำตัวที่อ่อนนุ่มร่างกายไม่บิดเกลียวเหมือนหอยทาก แต่ด้วยลักษณะของทากเปลือยเนี่ยที่ไม่มีเปลือกห่อหุ้มร่างกาย หรือมีลักษณะเปลือยในช่วงตัวเต็มวัยจึงถูกจัดให้อยู่ในซับคลาสโอฟิโทรบันเซีย และคำว่าบรานเคียมาจากภาษากรีกแปลว่าเหงือก คำว่า nudibranch จึงหมายถึงเหงือกเปลือยนะคะ บ่งบอกถึงลักษณะเด่นของพวกมันก็คือ มีลำตัวที่เปลือยอ่อนนิ่มไร้เปลือกห่อหุ้มตัว และมีเหงือกเป็นพู่กระจุกอยู่บริเวณหลัง ทากเปลือยเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มหอยที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ทั่วโลกพบทากเปลือยมากกว่า สามพัน ชนิด ในประเทศไทยพบ หกสิบ ชนิดค่ะ โดยแต่ละชนิดยังมีรูปร่างสีสันและขนาดที่แตกต่างกันด้วย สำหรับขนาดของทากเปลือยที่พบก็มีความยาวตั้งแต่ สาม มิลลิเมตร ถึง สามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ส่วนรูปร่างหน้าตาของทากเปลือยนั้นก็พบว่ามีความแตกต่างกันมากกว่า สิบ แบบ แต่อวัยวะสำคัญสำคัญที่พบได้ในทากเปลือยได้แก่ ไรโนฟอร์ ไรโนฟอร์ คือเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเขา มักอยู่บริเวณหัว ทำหน้าที่คล้ายจมูก ช่วยรับกลิ่นและตรวจจับสารเคมีในน้ำทะเล เพื่อหาอาหารและการหาคู่ เนื่องจากดวงตาของทากเปลือยเนี่ยมีขนาดเล็ก มองเห็นได้เพียงแสงสว่างเล็กน้อยเท่านั้น ถึงแม้ว่าทากเปลือยจะเป็นสัตว์ตัวนิ่มๆปราศจากเปลือกกำบัง แต่พวกมันก็แอบสะสมอาวุธและสารพัดเล่ห์กลในการป้องกันภัยจากผู้ล่า เช่นปลา หอย หรือแม้แต่ทากเปลือยด้วยกันเอง ว้าว โดยสีสันอันฉูดฉาดสวยงามของทากเปลือยเนี่ย ก็ถือเป็นหนึ่งในการป้องกันภัยนะคะ เพื่อแสดงตนให้ผู้ล่ารู้ว่าพวกมันมีพิษ ทากเปลือยเนี่ยเกือบทุกชนิดมีเซลล์คัดหลั่งจำนวนมากบริเวณผิวด้านนอก สารเหล่านี้ล้วนเป็นสารมีพิษที่สร้างขึ้นเองและสะสมมาจากเหยื่อ แต่พิษเหล่านี้ก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นทำร้ายให้ผู้ล่าเสียชีวิตแต่อย่างใด เพียงแต่มีผลให้เหล่าผู้ล่าสัมผัสถึงรสชาติและกลิ่นที่ไม่เย้ายวนใจ ถึงขั้นที่ว่าต้องเลิกการล่าทากเปลือยในทันที ซึ่งกลิ่นและรสชาติที่ย่ำแย่เช่นนี้คือบทเรียนเตือนใจ ให้เหล่าผู้ล่าไม่หันกลับมากินทากเปลือยอีก นอกจากมันจะมีสีสันสวยงามอร่ามตา ที่ปรากฏในทากเปลือยหลายชนิด ยังสามารถปรับเปลี่ยนให้มีสีคล้ายกับสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย หรือเหยื่อของพวกมันเช่นปะการังฟองน้ำ บางชนิดใช้วิธีการหดหรือคลายกล้ามเนื้อ เพื่อให้มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปจนคล้ายคลึงกับเหยื่ออย่างมาก เรียกว่าเป็นการเลียนแบบอย่างสมบูรณ์แบบด้วย ที่สำคัญนะคะ ทากเปลือยหลายชนิดยังมีวิวัฒนาการตัวเองในการว่ายน้ำเพื่อหลบหนีศัตรู รวมถึงบางชนิดสามารถสลัดเหงือกทิ้งในยามฉุกเฉิน โอ้ my god และสร้างเหงือกกลับมาใหม่ได้ นับว่าเป็นสัตว์ที่มีการปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดมากทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทากเปลือยจะมีพัฒนาการในการป้องกันตัวอันชาญฉลาดเพียงใด แต่พวกมันก็ยังหนีไม่พ้นน้ำมือมนุษย์ที่ยังคงจับทากเปลือยมาขายเป็นสัตว์สวยงามอย่างต่อเนื่อง จนไม่แน่ใจว่า เหล่าอัญมณีแห่งท้องทะเลสีครามอาจค่อยๆเลือนหาย ไปในไม่ช้านี้ก็ได้ เพื่อนๆว่าไหมคะ?